พี่น้อง มาเบิ่งอันนี้ ให้หมู่เจ้าทายว่ามันคือโตอีหยัง <laughs> นี่จ้ะ หนาว แต้ม เอ้า <laughs> โอ้ย บักห่ำมึงเอ้ย เฝ้าขี้ขโมยแม่งจั่งใดนอนห่มผ้า เฮาสิเห็นขี้ขโมยแล้วบัดนี้ ฮะ แต้ม บักแต้มเด้อจ้า บักหมาขี้คร้าน ข้อยก็ว่ามันโตอีหยัง มุดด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 ุดอยู่ เอานอนต่อ เอานอนมึงอะ เอานอน เออ นอนต่อ เออ เอา โอ้ย บ่ต้องเฝ้าดอกขี้ขโมยนั่น ตายเขามาลักของแม่กูเบิด มีหมาจั่งมึงนี่ โอ้ย